คุณตาเกม
นี่เด้มาเฮียน
10แล้วสมบูรณ์อยู่
กำลังดูหมอลำนะคะ แล้วก็กิน
มาเฮียนเขา
แซลมอนดองกับลูกสาว
มาเป็น
นี่เด้
ก็ไปจักกี่เทียแล้วบอกสมบูรณ์มาบ้านเฮา
ลูกสาวอีกคนหนึ่ง
มาเฮียนกู้ถิวนี่เด้ สุบุญปากไฟเนาะ
ไป เนี่ยอื่นเก่ามานั่นไปไทยเก่ามา
ผสมนะเธอ
เออ ไฟเขามา
ไทยเขามาวางทำบุญหาพ่อเขา
เบิ่งหมอลำ เบิ่งหมอลำ
แต่ว่าบักอันนี้เขาเสียวมาอยู่บักโชคชัยหน่อยนี่
ฟังเดี๋ยวลูกสาวหูเมืองกิน
อภินันท์น้อยนี่ก็ยังใครเยอะเด้อ
ท่านนั้นหน่อยท่านมาเทียแต่ว่าโชคชัยเขาเสียวมาอยู่
อภินันท์น้อยดาวเหนือเนี่ยน้อยอีหลีได้บักกันเนี่ย
ว่าเสียงดีเด้อพี่น้อยได้เดียว
เอ้ย มันกูฟังเสมอละแต่อยู่เฮียน
ขันหมอลำก่อนจ้างมาสามวงเลยเลย สามมือ
ปาด
สามมือสามคืน
จัดให้เลยมันบ่
สามมือสามคืนแมนผู้ใดอยากเอาวงไหนบวกมาเลย
สามมือสามคืนไปเลยนะ
มึงเจ้าหูบ่ว่าคนนี่คาดหวังว่าจะได้เบิ่งหมอลำดีๆจากบุญเมเปียกคักแน่เด้
<laughs>
นี่ของคนเสนอ อันสั้นเราบันเทิงศิลป์
มีแต่คนมาสั่งความไว้อยู่
อันสั้นเรากับมวลเน่นที่
ว้าซาหลับแพงเลย
200,000 กว่าแล้ว
เออ
เอามาได้ซะเราก็เอามาได้หมดแหละ
อันสั้นเรากับอัน กับอีหยังกับวงของอีเจซีนของอีเจซีวงอันเจซีนหยังวะหมอลำ
เอา ตาเข้มเอาเข้าปากได้กี่คำแล้ว
คำเดียวยังไม่ไปไหนเลยนั่นน่ะ
ที่แม่
กินไหมมีหมูกินไหม บ่แซ่บนะ
แซ่บป่ะ
ลูกสาวเฮ็ดไว้แกบ่ทันได้กินแกกินอยู่
บ่แซ่บนะเวียดนามสั่นเด่น
แซ่บแซ่บ
กินได้ซ้ำนั่นล่ะ
แกเป็นคนบ่กินหลาย
กินน้ำเขาแน่น่ะกินเป็นหมู่เขาแน่
กินเด้อ กิ
กินเป็นเพื่อนลูกแน่
นใส่กันก็มีท้องแปลนเขากันนี่เองตัวนี้ กินเขาก็น้ำแย่ท้องแปลน
ปลาเจ้าหมอน
ได้มั้ย กูบ่ใส่เลยเหรอมึง
ได้ไงอยู่ โอ้ประเทศตับคุณของเขา
เบิ่งหมอลำเด้อแล้วดูหมอลำ
มันสิเผ็ดมันสิเผ็ดเอง น้ำมันสิเผ็ด
ยำบ่ได้นะเฮ้ยได้เด้อ
มันสิเผ็ดยังไงนะ
เอ้ยมันยำแลโคตรพุ่นละเด็กโกงบ่อยาก
อืม
เราบ่ทันกินเดี๋ยวเรากินนะ
กันยังว่าเนาะ
ไม่ค่อยอยากไปยังไง
เป็นเบื่ออาหาร
แซ่บป่ะ
เป็นกินอาหารบ่แซ่บเลย
กร่อยกร่อย กินแล้วยังไงอาบน้ำสิพาเป็นอันฉีดยาบำรุงน้ำหมอไอ้
ฉีดยาบำรุง
เดี๋ยวก็อาบน้ำชำระร่างกายเล่นน้ำจะเข้ากัน
แต่ลูกสาวพาขี่รถไฟฟ้าไป
เราขี่รถไฟฟ้าไปโกโก้ห้อง นี่
<laughs>